สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ลูกสาวน้าค่อมตัดพ้อเศร้าทำไมฟ้าเอาคนดีไปเร็วจังจากกรณีน้าค่อมชวนชื่นทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวและแบงค์อธิกิจลูกเขยได้เดินทางไปที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนเพื่อฌาปนกิจคุณพ่อล่าสุดไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวตลกดังน้าค่อมชวนชื่นหลังเสร็จพิธีเก็บอัฐิและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อค่อมที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในช่วงเช้าวันนี้หนึ่งพฤษภาคมหกสี่เจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อใน เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าบางแว็บก็แอบคิดน้อยใจว่าทำไมฟ้าถึงเอาคนดีๆไปเร็วจังอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวไอซ์และครอบครัวด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ